มาเร็วมาเร็วมามาลงมา มาลงมามาเร็วตามแม่มาเร็วตามแม่มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เออ โยเนี่ยมึงหัวมาเร็ว
เดี๋ยวไอ้ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนหยุดก่อน มานี่มานี่มานี่มึง
มาน้องมา
หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
มามามา
หยุด หยุด เทกูจุ้งไปทางเอิ้นไป
เอาละบ้านอยู่ปลานี่จุ่มไปไหน
บ้านหยุดใจนี่ก็เดินมาอ้อมไปทางเอิ้นเลย
เรือหลังนี่
ไม่ได้
ปันปลา
เดี๋ยวหัวขี้ใส่เทกู ไปพาไปทางเอิ้นไป
บ้านอยู่นี่ไปไหนอย่างนี้เปล่า
อยู่นี่ไม่ได้โอ้
หัวยักน้ำมาเลย
จุ้งไปทางเอิ้นเลยจุ้งไปทางเอิ้นไป
ไปน้อง มาน้องมาเร็วจุ่มไปทางไหนเรา
ไม่ให้เดินทางนี้ไปทางเอิ้นไป
ใช่เราเทใครอย่างนี้
ไปไป
หัวชนเลย
ไปทางนู้นไป มันขี้แต่เทเดินผ่านเรือ
ขี้หรอกขี้มันเป็นตุ้ย
ไปไปไปปุ๋ยไหนไปตอกมาไปไปทางนู้นไป
โอ้หัวหม้อนัดมึงมานี่
ยับจะแบบเล่าเล่นทางหัวทางคนแล้วไป
ไปไปน้องไปอย่าอย่าไปเหยียบเทมัน ไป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 มาเร็วไปไปทางนี้มาเร็วไปทางนี้
อย่าเห็นนะที่ล่างว่าจู้มาทางนี้แล้วอ่ะ
อย่าไปพลาดเทมัน ไปมาเร็วไปมาเร็ว ไอ้ตัวเล็กมาเร็ว ขึ้นมาเร็วลูกขึ้นมาเร็ว ไปไปลงไปลงไป อย่าไปยุ่งมันเทมัน ไปทางนี้ไปลงไป มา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 
เออแล่เทีย เปลือเดี๋ยวใจให้มาขี้รองก้องแล้ว เปลดจริงจัด ไอ้ได้ผันนัน เทจุ้งขาลุยมันจุ้งหน้าเท เทเดินขาลุย นนตรงนี้ก็ไม่ให้วิ่งก็ไม่ให้จู้งก็ไม่ให้ผ่าน เอ้า
ว่าว่ามีที่ตกเบ็ดมั้งไหม
มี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 นี่นี่ ตรงนี้ปลาเพนี่มามามานี่ตกตรงนี้ปลาเพ ปลาเพปลาเพปลาเพ นี่ปลองเนี้ย ปลาดุกปลาจอนตัวหมามเละ แค่นี้ปลาหมากเลย แค่นี้ของพี่นี่เนาะ ซาเนียปลาเพ
ครับ ผมก็ได้ข้าวมาว่าแถวนี้ปลาหมากปกติผมตกอยู่ปลานู้น
เออ
เขาบอกมาว่ามาปลานี้ว่ามีปลาวะ
เออปลานี้ปลานี้หมาแค่นี้เตะแถวนี้ คุมหมดเลยเนี่ยเนาะ
โอ้ของพี่เองนะตรงนี้นะ
ของพี่เพะเอ้หนึ่งวัวควายแล้วแต่แต่จุ้งมั่วมั่วไม่จะจุ้งได้ มันผานั่นขี้ได้เต็มน้นเต็มไรมันนี่ต้องจัดเบื่อยิกถูทูดมาเลย
อืม
ยิงไอ้ไก่อันลาวอัน
มันหลากมาถึงมาขี้เพหัว
เออตึกไอ้ไก่อันลาวจัดได้ไก่ไก่ กี่รังกี่รังลักช้าเลยตัวตัวอะไรกันนะ
เอา
อ่าตัวปลาดุกปลาช้อนของตายเป็นโลโลลูก
ปลานิ่มก็น่ามีหัวนี่ก็วะ
อ่าป่านี้นำนี้ตัวนับปลาดุกเป็นปลาช้อนนี่แบบนั้นแหละ
เลี้ยงปลาช้อนพอได้กิน
เออตัวช่วยช่วยฮ่าฮ่า
อ่าต่อเร็ววะ
ต่อแล้วต่อแล้วเดี๋ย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 วให้ต่อได้ดี
ต่อเร็วต่อเร็ว
เดี๋ยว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 ให้หนึ่งให้หนึ่งหัวแรงดึง
อืมมีหลายตัวจริง
ไม่รู้ช้อนมัน ไม่รู้ช้อนมันลูกเขาเลย
ยาบยาบป่านนี้น่าดุ
เอออย่างนี้เอออ่า
อ่าอ่าอ่า
ฮ่าถึงสองร้อยเดี๋ยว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 
ตอดดีครับ
มือแล้ว
มันกินยาบทีนี้ปลา
เออ ว้าว
เอาวัว
ฮ่า
ติดไหม
ไม่ติดว่า อ้าวยังไม่ใช่มีปลาเลย
โอ
รบ้เรา
ปลาตัวใหญ่โต
อะไรใกล้ดู
เลยปลาตัวใหญ่โต
อ้าวมึง
เอาไอ้ไข่
เลย
มึงเล็กเดียวเหรอ อ้าวเร็วจริงเอาไว้ตายหยุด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 ไม่ใช่หยุดหยุดหยุด
จริงเร็วนัดไอ้เด็กกัน
รายจริง ห้าปลากินมาทึมเบ็ดอยู่ข้างล่าง มาสิป่าเลยเยว
ว่าแล้วเพื่อมันกัดยาพันละ
เอาเบ็ด
เอาหันผมไปตอกถือแล้ว
เออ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 ทีหลังมาตอกนี้แต่วันนี้
ได้ได้วันนี้ถามันไม่ช่วยเหรอเออ
เลิกไม่ดีเหรอ เออนี่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นอนนอนลักสักพักเพื่อมันเดินมานี่นะ
ได้ได้
ยับไปอยากน้ำเลย
เพื่อพุ่มกันเพื่อพุ่มกัน
เออยับไปอยากน้ำเลย
จัดมันเลยวัวจัดมัน
ยับไปอยากน้ำสักที เอาอยากน้ำสักที เปียกแล้วเปียกหมด อืม ว้า อ่า